สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 71 กันแล้วนะคะพี่ๆพบกันกับแม่บ้านวันนี้ยามบ่ายยามเย็นนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่โทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาให้พี่ๆรับชมกันยามเย็นเหมือน นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณไม้แกะนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เป็นไม้แกะเก่านะคะพี่ๆมีจานที่ก้นนะคะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะพี่ๆเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ แกะได้สวยงามนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ เป็นศิลปะการแกะสวยงามนะคะพี่ๆค่ะ สนใจพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ รายละเอียดเขาก็เก็บได้ดีนะพี่ดูสวยงามดีค่ะ อันนี้เป็นไม้แกะนะคะพี่ๆค่ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณไม้แกะนะคะพี่ นี่เป็นใต้ฐานที่มีจานนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆองค์แรกนะคะ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณไม้แกะนะคะพี่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะพี่ๆค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี 2497นะคะ พี่เหรียญนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี 2497นะคะ พี่มีชื่อหลวงพ่อติดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อหันข้างนะพี่เป็นลักษณะรูปหันข้างแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี 2497นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีพศ 2497บอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะชมกันนะคะพี่ นี่ค่ะด้านข้างนะคะพี่ขอบด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีปี2497ค่ะพี่ค่ะนี่นะคะ รายการถัดมานะพี่อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อชูนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงพ่อชูนะคะพี่ สำนักเขาหินเหล็กไฟนะคะพี่นี่นะคะ นี่นะคะองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อชูนะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นลักษณะของเนื้อขุนแผนนะพี่นะ สนใจนะคะพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หาแม่บ้านได้เลยค่ะวันนี้แม่บ้านมารอบบ่ายรอบเย็นนะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ด้านหลังขององค์ขุนแผนหลวงพ่อชูนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่นี่เป็นขอบด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อชูนะคะพี่ๆค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อวัดดอนนะคะพี่วัดดอนตันนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเป็นเหรียญเหมือนเป็นหยักๆด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อวัดดอนตันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่องค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะคะนี่ค่ะ ท่าวังผานะคะนี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสีสันก็เหมือนที่แม่บ้านส่องเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ มาในเลี่ยมค่ะองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะคะพี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์หาแม่บ้านได้นะคะพี่ค่ะโทรเข้ามากันได้เลยนะคะพี่ อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่ค่ะปี09นะพี่นะนี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่นี่ค่ะ ตอกโค้ดด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นโค้ดนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวปี09นะคะพี่มีตอกโค้ดนะคะ เป็นเหรียญสีออกเงินๆนะคะพี่ๆขา แสงไฟแม่บ้านอาจจะดู <laughs> เหมือนแบตจะหมดค่ะพี่นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่วัดถ้ำกองเพลอุดรธานีนะคะมาในเลี่ยมนะคะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญปี09นะคะพี่ของหลวงปู่ขาวนะคะพี่มีตอกโค้ดด้านหน้าตะกี้นะคะที่แม่บ้านให้ชม เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสีสันก็แบบนี้เลยค่ะพี่เป็นเหรียญสีเงินนะคะพี่ๆมีตอกโค้ดค่ะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่ปี09ตอกโค้ดนะคะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นสิงห์เนื้อทองผสมเก่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะมาในเลี่ยมนะพี่อันนี้เป็นสิงห์เนื้อทองผสมนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวแม่บ้านแกะให้ดูนะพี่ ออกมาแล้ว นี่นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นสิงห์นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นสิงห์เนื้อทองผสมนะคะพี่ๆโอ้ลวดลายเขาก็สวยงามนะพี่ๆนะ ในดูเก่ามาในเลี่ยมเก่าค่ะพี่ องค์นี้เป็นสิงห์นะคะพี่ๆเป็นสิงห์เนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นสิงห์เนื้อทองผสมนะคะพี่ๆค่ะภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ขานี่นะคะ องค์นี้เป็นสิงห์นะคะพี่ๆนี่ค่ะสิงห์เนื้อทองผสมเก่านะคะพี่ๆค่ะมาในเลี่ยมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านใส่คืนเลี่ยมก่อนนะคะ ใส่ถูกหรือเปล่าเนาะอะค่ะฝากไว้ก่อนละกันเนาะ รายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นนางกวักงาแกะเลี่ยมเก่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เก่าจริงๆค่ะพี่ๆมองเริ่มจะไม่เห็นแล้วค่ะ นี่เป็นนางกวักนะคะพี่ๆนางกวักงาแกะนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเป็นงานะคะด้านในเป็นงานี่ค่ะ ลักษณะแกะเป็นรูปหัวใจนะคะพี่เลี่ยมเก่าไว้เลี่ยมก็เริ่มมีร่องรอยแล้วค่ะพี่ เหมือนจะแตกแล้วค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นนางกวักนะคะพี่นางกวักงาแกะนะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะพี่ๆรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขอรูปถ่ายเพิ่มได้ค่ะนี่นะคะ เป็นนางกวักงาแกะค่ะพี่ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ๆนี่ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อปอดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปอดนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปอดนะคะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อปอดวัดหัวป่านะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ชัดเจนกันนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปอดวัดหัวป่านะคะพี่ๆนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ รุ่นพิเศษพัดยศนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปอดนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญวัดหัวป่าหลวงพ่อปอดนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นขอบเหรียญค่ะพี่ นี่นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ ใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะอ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะ พี่เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะนี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ชัดเจนเลยนะคะพี่ นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ เป็นพระปิดตาหลังแบบสีสันก็เหมือนที่แม่บ้านส่องเลยนะคะ พี่ขาเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ สีสันก็เหมือนนี่เลย เหมือนที่แม่บ้านส่องเลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบเนาะพี่เนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ขา แม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็น เหรียญวัดโกกกากนะคะ พี่ปี02ค่ะ นี่นะคะ มีพศบอกแบบนี้นะคะพี่2502เป็นลักษณะเหรียญมันคล้ายๆเหรียญเสมานะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่วัดโกรกกรากนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ ด้านหลังมีชื่อหลวงปู่บอกแบบนี้นะคะ พี่หลวงปู่วัดโกกกากแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นปี02นะคะพี่ขา นี่ค่ะ ขอบเหรียญนะคะพี่ๆขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้เลยพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะของเหรียญนะคะพี่เหรียญวัดหลวงพ่อวัดโกกกากปี02นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆภาพไม่ชัดเจนนะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงก็ แอดมานะคะพี่โทรมานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ้าวอันนี้เป็นพอพานหลวงปู่เย็นนะคะพี่เลี่ยมเก่านะคะ นี่เป็นตัวพอพานนะคะพี่นี่ค่ะ เลี่ยมเก่านะคะพี่พี่ท่านใดที่รู้จักนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวพอพานนะคะพี่พอพานเลี่ยมเก่านะคะพี่ พอพานหลวงปู่เย็นเลี่ยมเก่านะคะมีปิดทองไว้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นพอพานนะคะพี่ๆค่ะพอพานเลี่ยมเก่านะคะหลวงปู่เย็นนะคะพี่พอพานหลวงปู่เย็นเลี่ยมเก่าค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะพอพานหลวงปู่เย็นเลี่ยมเก่านะคะพี่พี่ท่านใดที่รู้จักนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะพี่ค่ะนี่นะคะสนใจโทรเข้ามาได้ค่ะพี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31นะคะพี่ๆมีจานนะคะพี่ๆเหรียญนี้มีจานนะคะ มาในเลี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31นะคะพี่ๆ2531นะคะพี่ มีจานนะพี่คะมีจานนะคะองค์นี้มีจานนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31นะคะพี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31มีจานนะคะพี่ๆนี่เป็นลักษณะจานนะคะพี่ นี่นะคะมาในเลี่ยมนะคะองค์นี้ค่ะพี่สีสันก็เหมือนที่แม่บ้านส่องเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่นี่นะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ธรรมรังสีนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะด้านหลังมีจีวรนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ธรรมรังสีนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นรูปหน้าหลวงปู่นะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้มีจีวรติดนะคะพี่ เป็นจีวรมีลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ธรรมรังสีนะคะพี่ๆค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ปี54นะคะเหรียญนี้ทันหลวงพ่อนะคะพี่ๆค่ะเหรียญนี้ทันหลวงพ่อนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยปี54นะคะพี่ๆร่ำรวยร่ำรวยเหมือนชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยนะคะพี่ปี54ทันหลวงพ่อนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ นี่ค่ะ ขอบเหรียญค่ะพี่ขอบเหรียญนะคะพี่ พี่ท่านใดที่สนใจนะคะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ๆเดี๋ยวบ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะนี่นะคะ รายการถัดมาก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ปี48นะคะเหรียญนี้ก็ทันหลวงพ่อนะคะพี่ นี่นะคะมี2เหรียญนะคะพี่หลวงพ่อรวยวันนี้มี2เหรียญค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อรวยปี48นะคะพี่ๆค่ะ ทันหลวงพ่อทั้ง2เหรียญเลยนะคะพี่ นี่นะคะหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆค่ะ สีสันก็ตามที่แม่บ้านส่องเลยนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะตามนี้เลยนะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญค่ะพี่นี่นะคะ รวยนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อรวยปี48นะคะพี่ๆนี่เป็นขอบเหรียญนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปี48นะคะรายการถัดมานะพี่เป็นพระครูเวรุปี2500ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ชัดเจนเลยค่ะพี่นี่นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้เป็นพระครูเวรุปี2500ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญพระครูเวรุนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะปี2500นะคะพี่ นี่เป็นขอบเหรียญค่ะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นเหรียญพระครูเวรุนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อเจียมนะคะ พี่หลวงปู่เจียมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะ พี่เป็นลักษณะมีสายห้อยแบบนี้นะคะ สองดอกแบบนี้แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เจียมห้อยแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ให้บ้านให้ดูเหรียญนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่เจียมนะคะ พี่ๆค่ะ สีสันก็แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่เป็นประมาณนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เจียมพร้อมตะกรุดนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูตะกรุดนะคะพี่ ตะกรุดนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเชือกห้อยตะกรุด เป็นเหรียญมาแล้วก็เป็นเชือกห้อยแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ค่ะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้นะคะพี่เดี๋ยวบ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ๆค่ะนี่นะคะ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้แม่บ้านก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงวันนี้ถ้าแม่บ้านรูปภาพไม่ชัดเจนหรือว่าพูดไม่ถูกต้องพูดผิดยังไง หรือว่าข้อมูลแม่บ้านผิดพลาดนะคะพี่ๆค่ะแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ พี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเข้าไปให้นะคะ พี่ แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 71 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ